อันนี้เป็นกล้อง Panasonic G90 นะครับ เป็นกล้องในตำนานเลยนะครับ ของเพื่อนๆหลายๆคนนะฮะครับผมทำงานได้เกือบทุกอย่างเลยครับผมพลิกจอได้เป็นไลฟ์ก็ได้ ชาร์จไปด้วยทำงานไปด้วยก็ได้ โครงสร้างนี่ดันมีซีลกันฝุ่นละอองน้ำอีก แต่มันมีอีกหนึ่ง trick ครับผมสำหรับคนที่เอาไปใช้งานแล้วแบบมีความรู้สึกต้องมานั่งปรับไปปรับมา เพื่อนๆคงสงสัย 2 ปุ่มนี้เขาเรียกว่าปุ่ม C1 กับ C2 หรือ Memory ครับผมของ Manual นะครับหรือ Memory ปุ่มอะไรก็ได้ครับ แต่ว่าคนนี้เราจะไปปรับยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การใช้งานเจ้าปุ่ม C1 กับ C2 นะครับผมการตั้งค่าเขานะ ง่ายมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าตั้งค่ายังไงอ้อต้องอธิบายให้ฟังก่อนนะฮะปุ่ม C1 กับ C2 เนี่ยมันเป็นปุ่มที่เหมือนเมนูลัดนะฮะครับอย่างถ้าเกิดเราตั้งที่ manual นะครับ ค่ายากๆเอาไว้อย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็มาเซฟไว้ C1 นะครับ แล้วเราก็ไปเดินเที่ยวเราเล่นโหมด auto โหมด P โหมด A หรือ F หรือ M อะไรก็ตามฮะแล้วเราไปปรับตั้งค่าใหม่อะไรประมาณนั้นนะฮะครับผมเราไม่ต้องมานั่งปรับตั้งค่าใหม่ไงฮะครับเราแค่หมุนมา C1 นะครับหรือ C2 ที่เราเซฟเอาไว้นะครับ มันก็เอามาใช้งานได้เลยอ่ะเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการปรับตั้งค่าของเจ้า 2 ปุ่มนี้ทำยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ <coughs> ผมจะหมุนนะครับโหมดนะครับ ให้มาอยู่ใน manual นะครับ ง่ายๆนะครับเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะปรับ ชัตเตอร์นะครับ ปรับไมค์นะครับ อย่างอันนี้ผมจะปรับชัตเตอร์ไว้อยู่ที่ 500 นะครับ F ผมปรับให้สูงสักหน่อยนึงนะครับ เป็น F1 F14 นะครับเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ISO นะฮะผมปรับขึ้นมาสักประมาณ 400 นะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็กดเมนูครับ เมนูนะครับ พอเรากดเมนูปุ๊บใช่ไหมครับ ให้เราเลื่อนมารูปเครื่องมือนะฮะ รูปเครื่องมือรูปนี้นะครับ จะเจอคำว่า อันแรกเลยเห็นไหมครับ ตั้งค่าบันทึกเองครับผม อันแรกเห็นไหมเห็นเนาะครับผมเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วกดเมนูเข้าไป นะครับ แล้วเราไปเลือกว่าเราจะเอา <coughs> ไปเซฟไว้ในตำแหน่งไหน C1 หรือ C2 นะครับผม ผมจะเซฟไว้ที่ C1 กด C1 แล้วก็กดตกลงครับ เอานิ้วสัมผัสก็ได้นะครับ แค่นี้เองนะครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเรามาตรวจสอบครับ ก็คือ เรามาหมุนโหมดอื่นนะ อย่างตอนนี้นะครับ ผมอยู่ชัตเตอร์นะครับผมอยู่ชัตเตอร์นะครับ ผมก็ลองหมุนไป 4,000 หรือผมอยู่ในโหมด manual ก็ได้นะครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ผมหมุนให้มันต่ำลงมาคือให้ค่ามันเปลี่ยนนะฮะ ครับ ตอนนี้อยู่ที่ shutter speed เป็นตัวเศษ1/4นะครับ แล้วก็ F 5.1 นะครับ ISO 400ผมก็เพิ่ม จะได้เห็นกันนะครับ แล้วผมก็หมุนนะฮะมาอยู่ที่ตัว C1 ครับผมเราลองทดสอบดูนะฮะครับ สังเกตว่ากลับคืนแล้วเห็นไหมครับ เป็นตัว Shutter Speed 500 นะครับF14 ISO 400 เห็นไหมครับว่าง่ายมากๆครับ ไม่ต้องมานั่งปรับตั้งให้มันแบบเสียเวลาใหม่ๆนะฮะครับผมครับยังไงลองเพื่อนๆลองเอาไปใช้งานดูนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าผิดพลาดประการใดนี่ผมต้องขออภัยพวกเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ